สวัสดีจ้า
จ้า
มาจากหมูกระทะ วันนี้พาป้าย้อมกินหมูกระทะอีกแล้ว เตาฮ้อนแฮงจ้ะ ฝนย่างไว้ละ <laughs> เตาสิไหม้ก่อนละ กินกระทะ หมูกระทะตอนเย็นจ้ะ กินกระทะพะนะ บ่กินมันดอกกระทะ
กินกระทะ
มาจ้ะ หมูย่าง
เอา หลวงพ่อมา หลวงพ่อมา
หลวงพ่อมา ไปย้อมปาก
มันเต็มไปเบิดทั้งโบสถ์ทั้ง
หลวงพ่อที่เอาเผาใหม่ไม่ไกล
ง่ายมันจากบาท
เที่ยวเผาใหม่ไม่ไกลก็เสร็จ
เผาใหม่
เผาใหม่
หลวงพ่อกำลังคุยอยู่ เอาไหม
เขามาคำนั้นไกลก็เสร็จมันต้อง
เพิ่มน้ำก่อน น้ำบกละ ท่านได้กินอยู่จ้ะน้ำบก แล้วจะหมูกระทะกินตอนแลงๆ เนาะ อร่อย อร่อย
ไว้ผสมมาได้
ผสมก็ได้
ปลาหมึก
เขามาขายแล้ว เขาเซาขายแล้ว เผาใหม่ก็ไปก็เสร็จเลยนะ
หมูสามชั้น
เออ เขาจับ
โอ้
หมูสามชั้น
โอ้ มันดี
นี่ได้เราหยิบอ่ะ
เสร็จก็ห้าม
ได้หยิบ
เผาใหม่เขา มันนั่นมันใหม่เขาคน
ใหม่คน
ใหม่ปูใหม่ปลา
ผักจ้ะ
ใหม่เบิดทั้งไฮ่ คือไก่ก็เสร็จ ไก่ก็เสร็จนี่ ไก่ก็เสร็จปีหนึ่ง 5 ลิตร
5 ลิตร เออ
700 700
700
เอา
ลิตรหนึ่งพอ ว่า
โอ้ย มันแม่นเบิดแล้ว
คุยอยู่กับไอ้คนฉีดยาจ้ะ พี่เคยคน เพิ่นมาเว้าเกี่ยวกับว่าให้ไปฉีดยาอยู่วัด ยาฆ่าหญ้านะ
มา 700 ละ
เพิ่นอ้างกันหมูสามชั้นจ้ะจ้ะเนี่ย
ยามีไหม ยามีเหรอพี่
หมูสามชั้นอีกแล้วค่ะ
ยาฉีดยานะ ยาน่ะ
ยา เอายาไก่โคตรแตก
มีไป มีไป
ไม่ทีนี้ไหนว่าสิเขาบอกมึงก็คือ
ก็มื้ออื่นสิไปปิดเตาอยู่
เนาะ
มื้ออื่นสิไปปิดเตาอยู่ ยัดเตาไว้
มันโดนไปมันสิแก่ หยุดมื้อหนึ่งสองมื้อก็บ่เป็นหยังหรอก
ได้เงินมันก็บอก
แซ่บๆจ้ะมีแต่หมูซื่อๆก็แซ่บ
แต่ว่า
700เด้
หมูปลาหมึกกับปลาดอลลี่จ้ะมีส่ำนี้
มันแพงยาชุดเนี่ย
บ่ได้ไปตลาดจักเทื่อจ้ะบ่ได้ซื้อกุ้งมา
เจ้าอาวาสอะมันก็
บ่กล้าไปฝนย้านโควิดโดดสวบ
เอาเงิน เอากลางนี่ดิ เงินกลาง
โอ้มันก็พากันกินหมูกระทะดูแท้เจ้
เงินส่วนกลาง
ขี้กระตึกมันเรียกร้องจ้ะ
เงินส่วนกลางนี่ดิ เงินส่วนตัวดิเนี่ย
ปลา
แบบแบบ
เนื้อปลานุ่มๆนะจ๊ะนะ
เงินส่วนตัวดิ
จิ้มน้ำจิ้มหลายๆคำแล้วบัดนี้
เงินส่วนตัวดิ เงินหลวงตาดิ
เงินพรแล้วบ่แม่นเงินส่วนรวม
เออก็ได้เข้าใจเออ ส่วนหลวงเนี่ย
สิเอาเงินส่วนรวมมาไปใส่เป็นเจ้าอาวาสเมื่อวานเนี่ย
เจ้าเอาว่ากับเงินอยู่ใส่กับไม้เขาจะหลวงพ่อถือเด้อก็บอก
คนโซกัน
บัญชีอยู่ใส่กับไม้หลวงพ่อถือแล้วมาเจ้าอาวาสเด้อ
นะ อย่ากัดกัน
บ่มีคนถือเปลี่ยนกันเลย
คลิปใดก็คลิปใดก็ได้ให้ตาหมา
ไป มานะ
ก็จะสิเป็นแนวใด
เมื่อกี้ นะเมื่อกี้
ปล่อยไว้
เอาไป
ในนัด
บอก
สีไทย
ไปฉีดยาอัน
สีเตาก็มี
ไล่หญ้า
สีเบิดเลยบ่ทั้งถึง
จ้ะ ค่าหญ้า
สีเบิดเลยเด้
เพิ่นย้านหญ้ามัน
เลยแล้วมันเป็นไปเบิดเนาะ
บ่มีอยู่นี่บ่ค่อยมีแบบ
ย่างไหวบ่
คนไปแบบถางหญ้านะจ๊ะนะ
โอ้ย เที่ยงเนาะ
ลานวานวัดมันใหญ่
ไปซื้อเลยเหรอเนี่ย
อิหยังก็
เที่ยงละ
เอิ้นหยังก็เมม
อืมฮึ
หม้องใด
มัน
อืม
ตกก็บ่ช่วงบ่ไป
เทิงๆพุ่นน่ะ
โอ้โห
ฝนตกแห้งดีอ่ะฝนตกแห้งดี
อ๋อ
ฝนตก
โบดโบด
ฝนตกแห้งดีมันเปียกอ่ะ
โบสถ์อ๋อ
ฝนตกให้ดีเจ็บ
โอ้โบสถ์ที่กำลังสร้างบ่จ้ะ
ได้ทุกปี
อืม
ยังบ่แล้วเด้เนาะ
ถ้าว่าเมื่อวัน
อืม
โบสถ์ก็ยังไม่เสร็จ
ที่ 7 8
นั่นละมันร่องมันนี่ท่านได้ยกอยู่ แล้วมือไปปิดเตาก่อน เที่ยงของมือ
เว้ากันแฮงๆนี่บ่มีหยังเด้อจ้ะหลวงพ่อฝนเพิ่นบ่ได้ยิน <laughs> เพิ่นหู
พ่อโหหนัก
กันดูสิ จอดบนนี้ก็จะมาติด
เป็นมาได้หลายปีแล้วนะ มันเกือบ20 ปีแล้ว ผ่านจ้ะ ตอนนี้กินกับความมืดเนาะ เดี๋ยวมืดจังหน่อยก่อนฝนสิย่างไปเอาไฟมาเปิด แต่ละหลวงพ่อ ที่รถตามรอ
มาศพ
ฮะ
มาศพลูกกำลังกินอยู่ ถ่ายหนัง เก้าอี้ลอยมานั่งยังไง
เอากี้หน่อยมานั่ง
แล้วอาบน้ำอยู่เนาะ
โอ้ย
ดำก็คือ
ดำเปื่อยๆอยู่
ตายแล้ว
โอ้เห็นดอกเห็นแต่มือ อยากให้โซหนักก็ไปกูโซหน่อยนะโซจ้ะ
อืม
ปลาจ้ะ เดี๋ยวคนเบาไฟกันมันมืดละ ไอ้มาจ้าไปเผาต่อจ้า
ตก
อาจารย์
ไปเปิดทาน
ไปเปิดทาน บอกเขามาเผาถ่านมาแล้วมันเคียงเคียงปากแบบว่า ไปเปิดถ่านจากเพิ่นเผาไว้ เอาถ่านเข้าเตาไว้ ผัก ให้กันอีกแล้ว ขอจะคลิปนะนะที่บ่ได้ให้มา
เอา ลงลา
อร่อย
กินตั้งห้อง
กินอยู่ในห้องห้อง เอาจักบาทนะ หมูสามชั้น
คีบเอาเบิดนี่ไหม คีบเอาเบิดนี่ นี่
เอายังนี่ หยิบอันนี้เลยนะเดี๋ยวรออีกแป๊บนึง เดี๋ยวก็จะสุกแล้วสองชิ้นเนี่ยหยิบเลย ก่อน
สุกค่ะ
แล้วก็จะดำนี่เนาะ
เอาไปเฮียแล้ว
ไปเรียนน้ำเล่น เรียนน้ำสะ
พากันเล่นน้ำ
ไปเรียนผู้เดียวเรียนครับ
โอ้
ไป
ไปข้านแล้ว
อาบน้ำก่อน
เปิดอาลาดแล้วไป
ข้าน
อาบน้ำก่อน
ฮ้อน บ่เลียวบ่เห็นเต่าเลยจ้ะเพราะว่าไฟแยงตาคน
เหมือนแต่
ไฟแยงตา ระวางกินตอนนี้ฝนก็อาบเหงื่อต่างน้ำไปด้วยจ้ะ เหงื่อซิบซิบ ป่ะ
อืม
ให้เข็มทอง มาเด้อจ้า เปิดเริ่มอีกก่อน ขาดกุ้ง
นิดนึง ฟังทั้ง
ฝนกลับอันใดตกน้ำเบิด ยามกินหมูกระทะยามใดฝนกับเอื้อยสิบ่ค่อยคุยกันยามนั้นล่ะจ้ะ สมาธิอยู่กับหมูย่าง <laughs>
อยากไปอยากมันติ
ตักไปเอามัน พิจารณาหมูอยู่ ใช้สมาธิในการย่างหมูจ้ะ ป่า คนคีบผักขึ้นมาไว้กัน ผักมันร้อน ซดน้ำซุปดูหน่อยสิ นัว
อืม
กินน้ำหนักมือ
อืม
ผัก เยอะๆ
อืม เอา โอ้
อย่างที่ว่าหลานเจ้าของเลย
เด็กน้อย
มีเห็ดเข็มทองป้ายอม ปึ๊บ ตุ๋น
อ๋อ
หมูกับเห็ดจ้ะ ร่วมกัน เต้าหู้
หลากหมา ไปเลย กลับคืนเลยไป เฮ้ย นอนที่เก่าเลย
อืม
อืม
มื้อนี้อากาศร้อนแฮงจ้ะ
ฝนบ่ฮ้อนดิ
หาฝน โอ้ ฝนร้อนอยู่ ฝนบ่ฮ้อนติว่าซั่น ฝนร้อนอยู่แย่ ก็ร้อนอยู่นะ
ว่าสิว่าฝนบ่เย็น
ฝนบ่เย็น พัดลมบ่ถืก ฝนตั้งพัดลมไปหาตาป้านะจ๊ะ
เอาไว้ให้
เออ ฝนที่นี้ละ คนที่มีหมู่แล้วจ้ะ เป็นยังว่าเจ้ คนที่ตายละ
มันร้อนติ
ฮ้อนแฮง ป้า มื้อนี้คือมาฮ้อนแฮงแท้
ฝนบ่ฮ้อนติ
มาถามน้องฝนบ่ฮ้อน แปะตายแย่ แบบ ฝนอยากกินหมูสามชั้นจากคำเนี่ยนะ ฝนถามมันอยู่เนี่ย มันก็บ่กรอบจักเทื่อ กินหมูธรรมดาได้เนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวบ่เห็นละ ขาวไปหมดเลย ไฟจ้าค่ะ กินยามมื้อคืนบ่ค่อยเห็นภาพนะจ๊ะเนาะ
พี่ใหญ่หอบผู้เดียว
ฮะ
พี่ใหญ่หอบผู้เดียว
หอบผู้เดียว โอ้ย ตายละ มาจ้ะ ฝนป้อนแล้วฝนก็จะไปละ ร้อนมาก ไปแล้วจ้ะ ฝนมาหาใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ มันสว่างฝนเนาะ เดี๋ยวบ่เห็นกับข้าว